สวัสดีจ้า แม่แอนวิถีบ้านนามาแล้วจ้า มื้อนี้แม่แอนสิพามาเบิ่งข้าวนาดำเนาะจ้า ข้าวตรงนี้เป็นนาดำ เฮาเพิ่ง เฮาเพิ่งไอ้จะหว่านปุ๋ยรอบที่สองไปแล้วเนาะจ้า หว่านปุ๋ยรับรวงเนาะจ้า ตอนนี้ข้าวกำลังท้องกลมแล้วนะจ้า มื้อนี้เฮาสิมาตัด ตัดหญ้า ตัดหญ้าที่เป็นวัชพืชที่ปนอยู่ในต้นข้าวเนาะจ้า มัน มันถอนบ่ได้เนาะค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้เอาใส่เกี่ยวเกี่ยวเอาเนาะจ้ะ นี่ต้นสูงนะคะ นี่ก็จะ นี่ก็เป็นต้นสโหนนะจ๊ะ ต้นสโหนน้ำเนาะ ต้นสูงมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังออกเม็ด ออก กำลังออกเม็ดเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งค่ะ นี่ต้น นี่ค่ะ นี่ป่าเขาเห็นบ่คะ ต้นเหลืองๆเนี่ย นี่คือต้นโนเนาะจ้ะ นี่กกโน ไอจะออก จะออก จะออกไอ้ลูกออกผลพอมันกับ กับเขาเฮาเลยเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังเป็นหน่วยแล้ว เป็นหน่วยแล้วบัดนี้ถ้าหน่วยแก่นี่ก็จะแก่พร้อมเขาเนาะค่ะ ก็จะแตกลงพื้นดินเนาะจ้า คันเฮาบ่เอาออก นี่จ้ะ ก็สาเหตุเกิดจากที่ตอนที่เฮาไถดำเนาะจ้ะ คือน้ำมันหลาย มันไถ มันไถกลบบ่ได้ บ่ได้สนิทเนาะจ้ะ หญ้าที่มันเกิดอยู่แล้วมันก็ กกโนนี่เป็นหญ้าที่ตายยากเนาะจ้ะ กกโนหรือว่าเทียนนาเนาะจ้ะ หญ้าที่ตายยาก เพราะว่าใน ในหากของเขามันจะมีฟองน้ำเนาะค่ะ มันจะเป็นฟองน้ำจะฟู เดี๋ยวสิพาย่าง ลัดเข้าไปเบิ่งตรง ฝั่งทางนี้เนาะจ้ะ นี่คือความสูงของเขาเนาะจ้ะ เขาตอนนี้บ่ทันได้ บ่ทันได้ออกรวงเนาะจ้ะ เขาอยู่ในช่วงท้อง แต่ว่าเขาตอนนี้สูงท่วมหัวแล้วจ้ะ นี่เขาสิ ค่อยๆแหวกเขาเข้าไปเนาะจ้ะ เขาไปตัด เขาไปตัดเอาหญ้าออกเนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่ตัดนี่ เพิ่นก็สิแก่พร้อมกันกับต้นข้าวเฮาเนาะค่ะ ก็จะ เวลาเฮาเกี่ยวข้าวก็จะปนมานำเม็ดข้าวเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ความสูงของเขานะจ๊ะ นี่คือตัดออกมาแล้ว กะ กะสิ คันอยู่ข้างๆคูก็สิพยายามออกมาว่าข้างคูเนาะค่ะ แต่ว่าคันสิอยู่ข้างในก็คือสิย่างออกมาลำบากเนาะค่ะ เพราะมันสิเหยียบต้นข้าวเนาะ มันสิ การที่มันสิเป็น เฮ็ดให้ลำบากจักหน่อย นี่ค่ะ นี่กกโนเนาะค่ะ นี่มาลกกกโน ต้นเทียนนา เดี๋ยวสิพาเขาไปลกข้างในเนาะจ้า ลกแล้วก็สิเหยียบลงน้ำเลย นี่ค่ะ คือเราตัด ก็บ่ได้ถอนรากเนาะค่ะ เพราะว่ามันถอนบ่ได้แล้วเนาะจ้ะ มัน ถอน เราก็สิตัด ตัดช่วงที่มัน ตัดช่วงใบช่วงกิ่งมันออกค่ะ เพื่อบ่ให้ที่เรามาตัดมื้อนี้ก็เพื่อว่า บ่ให้เมล็ดมัน หล่นลง ในงานนาเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนนี้บ่ทันได้แก่เนาะค่ะ เม็ดมันเป็นเม็ดอ่อนอยู่ เราต้องฟ้าวมาตัดออกเนาะจ้ะ เราบ่ปล่อยให้มันแก่ ถ้ามันแก่แล้วมันจะหล่นลงพื้น ปีหน้ามันก็จะเกิดอีกคือเก่าจ้ะ นี่ค่ะต้นเหลืองๆต้นกกโนค่ะ ตอนนี้กำลังเป็นหน่วยแล้วเนาะค่ะ นี่ต้นกกโน่เนาะจ้ะ วันนี้เราจะใส่วิธีการตัดเอาเนาะจ้ะ เอาเกี่ยวมาเกี่ยวออกเอาเนาะค่ะ เพราะว่าคันสิถอนก็ลำบากเลยเนาะจ้า เพราะว่าต้นกกโน่ต้นสูงต้นใหญ่รากก็ยาวเนาะค่ะ รากยากรากก็ รากของต้นกกโน่นี่ก็จะไป ดึงเอาต้นข้าวขึ้นมานำเนาะจ้า ตอนนี้ข้าวกำลังตั้งท้องแล้ว เราก็ต้องถนอมต้นข้าวเนาะจ้า เวลาเราย่างก็ต้อง แหวกข้าวไปเนาะค่ะ นี่จ้ะต้นกกโน่เนาะค่ะ ก็จะเกี่ยวเอา ใต้ๆที่สุดเนาะค่ะ เอาให้มันได้ทุกทุกกิ่งทุกก้านเนาะค่ะ แล้วก็ วางลง เหนือเนื้อน้ำไว้เนาะค่ะ จุ่มใส่น้ำก็เกิดก็บ่ตายเด้อจ้า นี่ค่ะ ถึงว่าตอใหม่สิเกิดใหม่ก็ก็ออกเป็นหน่วยบ่ทันแล้วเนาะจ้ะ เราก็บ่เป็นหยังก็ปล่อยมันเกิดไป มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเนาะจ้ะ เราก็พยายามหาเกี่ยวเอา อันนี้คือต้น ต้นสโหนเนาะจ้ะ นี่แหละ ต้นสโหนนี่ถอนบ่ได้เลยค่ะ เพราะว่ารากนี่หลายคักเนาะจ้ะ ต้องใช้วิธีเกี่ยวเอาแบบนี้ล่ะจ้ะ เกี่ยวให้มันขาดออกจากต้นซื่อๆเนาะค่ะ แล้วก็ ทิ้งทิ้งไว้ให้มันแห้งอยู่อยู่นี่เนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ เม็ดกำลังสิเริ่มกำลังสิเริ่มแก่เนาะค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ถึงเวลาร่วงเนาะบ่ทันได้แตกนี่จ้ะเม็ด นี่เม็ดเม็ดกกโน่ไอ้ หน่วยกกโน่เนาะจ้ะ ภาษาทางอื่นก็สิเอิ้นว่าต้นเทียนนาเนาะจ้ะ บ้านเราก็จะเอิ้นว่ากกโน่เนาะค่ะ รากก็จะเป็นคือฟองน้ำนี่เนาะค่ะ ไปนำ ไปนำน้ำเลยบ่ตายเนาะค่ะ นี่พาย่างมาเบิ่ง ตรงนี้บริเวณไอ้บริเวณตรงนี้มันเป็นช่วงกลางๆเนาะค่ะ บริเวณนี้เป็นช่วงกลางๆไอ้ ข้าวก็จะบ่ได้ปักดำลงได้เนาะ เพราะว่าช่วงนั้นน้ำมันสูงแรงเนาะ นี่ค่ะต้น ต้นสโหนนะคะนี่ เดี๋ยวจะมาตัดเอาต้นสโหนเกี่ยวออกค่ะ เกี่ยวไต่ๆต่ำๆแบบนี้นะจ้ะ นี่ค่ะได้ออกมาแล้วหนึ่งนี่นะ นี่ก็คือ งานนี้สิกกโน่หลายเนาะจ้ะนี่ ต้นเหลืองๆที่ปลายสูงขึ้นมากกว่าเขานี่แม่นหมดเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าเรามาฉีดฉีดฉีดบ่ได้เนาะค่ะ ลงมาบ่ได้เพราะว่าเขา เขาสูงหนึ่งเขาสูงแล้วก็ การฉีดก็จะเป็นอันตรายต่อต่อต้นข้าวเนาะค่ะ เพราะต้นข้าวต้นนี้กำลังท้องแล้ว ตอนนี้เราก็ถนอมต้นข้าวเนาะค่ะ เหมือนเหมือนกับคนท้องน่ะค่ะ เราต้องดูแลรักษาความบอบบางความอ่อนแอของต้นข้าวตอนนี้ก็จะหลายเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงกำลังตั้งท้อง นี่คือเมล็ดของ ต้นเทียนนาเนาะจ้ะหรือต้นกกโน่นี่ เม็ดกำลังกำลังสิแก่เนาะค่ะกำลังสิแก่แต่ว่าบ่ทันได้ถึงเวลาร่วงเนาะค่ะ นี่ค่ะเราก็จะ ตัดออกหมดเลยค่ะนี่ นี่คือต้นข้าวเนาะจ้า ต้นข้าวกำลังท้องเนาะ จ้า บรรยากาศยามเย็นจ้า อากาศเย็นสบายเนาะค่ะช่วงนี้ บ่ร้อนปานใดค่ะ พอดีก็ได้เฮ็ดเวียกแบบสบายสบาย หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า นี่ก็จะมาตัดหญ้ามันข้างคูออกนำเนาะค่ะ ตัดหญ้าข้างคูออกนำ หญ้าข้างคูนี่ก็จะ มันก็จะมีแนวมาอาศัยเนาะค่ะ มีหนู มีหนู มี มีสัตว์ต่างๆมาอาศัย หนูนี่ก็มากัดข้าวเราเนาะค่ะ เฮา คันเราตัดจั่งซี้หนูมันก็จะ ก็จะหนีเนาะค่ะ มันก็บ่อยู่ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณที่มารับชมคลิปนะคะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะจ้า ขอบคุณที่มารับชม ขอบคุณที่มาช่วยตัดหญ้าเด้อจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้า ก็ยังอยู่ในป่าข้าวคือเก่าล่ะค่ะ คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า